ผมซื้อเบียร์มาที่หน้าสนามก่อนที่จะเข้านะครับ ไม่ใช่ว่าอยากดื่มนะครับ แต่เห็นลายแก้วแล้วมันสวยมาก อยากซื้อแก้วเก็บไว้แล้วก็เอาเบียร์เนี่ยเททิ้งนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่ามันสวยยังไงนะครับ สนามเนี่ยเป็นสนามนะครับ เป็นโลโก้สนามของมิวนิกนะครับดุสเซลดอร์ฟ สตุตการ์ด ดอร์ทมูลโคโลน เบอร์ลิน ไลป์ซิก แฟรงก์เฟิร์ต นะครับนี่ก็จะเป็นทั้งหมด 10 สนามที่ใช้ในการแข่งขันกีฬายูโรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเบียร์ไปทิ้งก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาแก้วเก็บไว้นะครับ และอย่าลืมนะครับ Thairath กรุ๊ปร่วมกับไปรษณีย์ไทยนะครับ ในแคมเปญเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลานะครับ เพียงแค่ส่งไปรษณียบัตร แล้วก็โปสการ์ดออนไลน์ทางแอปพลิเคชันพร้อมโพสนะครับ หรือแอปเป๋าตังนะครับ ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับ ส่งได้ถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนี้นะครับ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทางสื่อของทางเครือ Thairath ทั้งหมดได้เลยนะครับ
สนับสนุนโดยเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลาเชียร์กระหึ่มแจกกระหน่ำลุ้นโชคชุดใหญ่กว่า 10 ล้านบาทถึง 14 กรกฎาคม 2567
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬากดติดตาม Subscribe YouTube ของไทยรัฐสปอร์ต ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคน